ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินหน้าเดินหัวลอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ คลิปนี้จะมาอยู่กับ Power K-TECH นะครับ เป็น K-TECH PA พันสอง นะครับ เป็นอ่าภาคจ่ายไฟ Switching นะครับ แล้วก็ขยายเป็นระบบ เอ บี นะครับ ระบบ เอ บี ตัวนี้ก็สภาพดีสวยๆเลยนะครับ มีสองเครื่องนะ สเปคประมาณนี้นะครับ ขับเอาไปขับเสียงกลางเสียงแหลมนะครับแจ่มๆเลยนะครับ ขับกลางแหลม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วครับข้างละสองข้างละสามได้เลยนะครับ หรือถ้าเอาไปขับเบส สิบห้า ข้างละสองสบายๆนะครับ หรือถ้าเป็น สิบแปด นิ้วก็ยังพอได้เลยนะครับ ข้างละสองยังก็ยังได้เลยนะฮะ ขับเบสก็ได้นะครับ ตัวนี้กลางหรือแหลมหรือเบสก็ได้หมดเลยนะครับ สภาพดี ด้านหลังก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีเป็นแจ็คสัญญาณแจ็ค phone เอ็กซ์ แอล อาร์ มีที่หมุนต่อสายนะครับ แล้วก็เป็น speakon นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ ตัวนี้สองก็มีอยู่สองเครื่องนะครับ เครื่องละ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ เครื่องละ หกพันแปดร้อย บาท สภาพดีเลยนะครับ หกพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้ที่เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ เป็น Facebook Facebook เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะโอเค ใครสนใจก็จัดมาครับ แล้วก็ตอนนี้เครื่องล่างขับเบสสี่ดอกอยู่นะครับ ต่อขับเบสสี่ดอกเป็นเบสสิบห้านิ้ว สิบห้า นิ้ว เอ ที สิบห้า นะครับ เป็นตู้มือสองนะ ตู้มือสอง สิบห้า นิ้วนะครับ ตู้ เอ ที สิบห้า ของ Chonlatee sound เลยนะครับ แล้วก็ใส่ดอกเป็น สี่แปดศูนย์ห้า ไว้สี่นิ้วอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ขายนะ ใบละ สองพันหกร้อย บาท ตู้พร้อมดอกนะครับ ใบละ สองพันหกร้อย เป็นมือสองไม้ยี่สิบมิล เก็บสีใหม่นะครับ โอเค ส่วนตัวบนขับเสียงกลางอยู่ เป็นกลางแหลมตัวนี้ กลางแหลมหกนิ้วนะครับ
เก้าคนนะครับผม ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินหน้าเดินหัวลอที่ละน้องผู้หญิงหน้าเงิน ใหม่ๆหน้าตาจุ้มจิ้มรักเก่ามันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงินเพราะจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ โอ้คนใจร้ายหลอกรักชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะขาดหมดความดังน้องนางไม่รอ จะเจอกระนวลไม่สนเพราะพี่นี่มันก็จนพอสอ รักแยกรักกันมาแต่แยกคอรักถึงไม่รอเพราะรักมันมาโทหน้าไม่อาย สิ้นละทางห่างเหินเรียนยิงหน้าเงินแท้แท้ เงินนั้นละสิของแน่ อกเป็นแพ้รักแพ้กับลาย ประเด็นไม่ดีที่เป็น รักพี่น้องไม่ได้เป็นคนหน้า เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักพี่มาขายโตไม่มีเงิน